สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับศรีสะเกษสร้างบ้านครับวันนี้มาที่บ้านโนนเรือครับผมตำบลหนองบัวอำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษครับผมบ้านหลังนี้ครับท่านผู้ชมหน้ากว้าง 10 เมตร 50ครับลึก 12 เมตร 50ครับท่านผู้ชมครับดูความสูงจากถนนนี่นะครับดู texture ข้างหลังคือวิวสวยมากนะครับเป็นต้นยางนะครับแต่วิวข้างหลังเป็นต้นยางบ้านโทนเทาหลังนี้นะครับ3ห้องนอนครับ3ห้องน้ำ1ระเบียงกว้างๆแบบนี้นะครับพื้นที่ใช้สอยประมาณ130ตารางเมตรนะครับงบประมาณตอนนั้นคือ 1,660,000 บาทครับ 1.66 ล้านครับสนใจสร้างบ้านโทรหาเราได้เลยครับ 063-7899-666 ครับผม63 ตัวท้ายนะครับอย่าลืมนะครับ10 เมตร 50คูณ12 เมตร 50ระเบียงกว้าง2 เมตร 50นี้นะครับ มันจะมีอะไรบ้าง3ห้องนอน3ห้องน้ำ1ห้องครัวติดตามต่อไปครับ นี่ครับระเบียงนี้นะครับกว้าง2 เมตร 50ครับคูณ7 เมตรเลยนะครับเบนี้3 เมตร 50 3 เมตร 50แล้วก็3 เมตร 50บ้านหลังนี้นะครับดูง่ายๆครับแต่ว่าบ้านหลังนี้ครับความโดดเด่นของเขาคือระเบียงกว้างๆแบบนี้ครับแล้วก็ มีที่นั่งครับพร้อมพนักพิงครับท่านผู้ชมครับโดดเด่นอย่างหนึ่งคือนี่ครับที่ประดับอันนี้คือไม่ใช่หินแท้นะครับแต่ texture ผิวนูนเรียบของเขาคล้ายๆกระเบื้องเลยครับ มีสแตนเลสเป็นพนักพิงแบบนี้กว้างๆแบบนี้ครับเราดูข้างในกันต่อดีกว่าครับ เข้ามาห้องรับแขกนี้นะครับท่านผู้ชม3 เมตร 50ครับคูณ6 เมตร 50ครับนี่ครับดูไม่กว้างไม่ใหญ่นะครับตรงห้องรับแขกนี้แต่ว่าฟังก์ชันของบ้านนี้แปลกๆคำว่าแปลกมันก็ไม่แปลกนะครับเพราะว่าคือเขาวางห้องนอนไว้3ห้องครับแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัวหมดเลยนะครับผม แล้วก็ด้านในสุดครับก็จะเป็นห้องครัวครับนี่ห้องนอนที่1 2 แล้วก็3นะครับผมเดี๋ยวห้องนอนแต่ละห้องเนี่ยเราจะมารีวิวให้ฟังนะครับสีอันนี้ครับใช้สีเบเยอร์คูลครับเบอร์ 135-1 ครับท่านผู้ชม ฝ้า2 step อย่างนี้คือฝ้า2 step นะครับผมใช้ดาวไลท์ทั้งหมดเลยครับ มาที่ห้องนอนที่ 1 กันครับ3เมตร50คูณ3เมตร50ครับผม ห้องนอนนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ลูกค้าได้ใส่เหล็กดัดแล้วก็มุ้งลวดเอาไว้แล้วนะครับผมนี่ครับเป็นมุ้งลวดแล้วก็เหล็กดัดทำจากสแตนเลสครับ ห้องน้ำห้องนี้ กว้างเมตร50ครับ คูณ2เมตร40ครับ ออกโทนเรียบหรูดูแพงนะครับห้องนี้3เมตร50คูณ3เมตร50เหมือนกันครับประมาณนี้ครับไม่รวมพื้นที่ห้องน้ำนะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าก็เป็นเอกลักษณ์ของศรีสะเกษสร้างบ้านอยู่แล้วนะครับ สูงสุดครับเท่าที่ทำได้ครับในห้องนี้ก็จะมีห้องน้ำในตัวนะครับ ความกว้างเมตร50เหมือนกันนะครับ แล้วก็2เมตร40ครับ ห้องนี้ถูกออกแบบมาให้ห้องน้ำอยู่ในตัวทั้ง3ห้องนะครับ ไปยังห้องนอนที่3ครับและบ้านหลังนี้มี3ห้องนอนและ3ห้องน้ำครับแต่ว่าแต่ละห้องน้ำนี่นะครับท่านผู้ชมอยู่ในห้องนอนหมดเลยครับเขาจะทำครัวด้านหลังนะครับทำห้องน้ำด้านนอกไว้รับแขกครับแต่ว่าในนี้ครับจะเป็นห้องนอนแล้วของใครของมันครับนี่คือห้องนอนที่3ครับ ขนาดก็เท่าๆกันนะครับทั้ง3ห้องนอนครับถูกแบบมาให้เท่ากันหมดเลยครับ กระเบื้องก็เป็นลายเรียบๆครับมาดูห้องน้ำห้องที่3นี่นะครับผม เมตร50เหมือนกันนะครับผม ลูกค้าไม่อยู่นะครับก็ยังไม่ได้ใส่เครื่องทำน้ำอุ่นไว้ครับท่านผู้ชมสนใจสร้างบ้านโทร 0637899666 ครับ 0637899666 นะครับ ห้องครัวห้องนี้ครับท่านผู้ชมครับห้องครัวก็จะต่ำจากตัวบ้านมานิดนึงครับอันนี้คือคอนเซ็ปต์ที่ลูกค้าวางเอาไว้นะครับห้องครัวขนาด3เมตร50คูณ7เมตรครับท่านผู้ชม เราทำเคาน์เตอร์ให้รูปตัว L นะครับผมมีอ่างล้างจานไว้ให้ครับแต่ส่วนเตาอันนี้ลูกค้าขอเพิ่มจากงบปกตินะครับ ความสูงจากพื้นถึงฝ้าของเราก็ไม่ต้องห่วงนะครับศรีสะเกษสร้างบ้านจะสูงอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชม เดินทะลุมานี่ครับด้านหลังนี่ครับก็จะเป็น สามารถเดินลงได้นะครับท่านผู้ชมเดินลงได้มาดูวิวนะครับดูต้นไม้ใบหญ้าด้านหลังนะครับนี่ครับดูวิวต้นไม้สวยมากครับ แล้วอนาคตต่อไปลูกค้าก็จะ ต่อครัวตรงนี้ออกไปนะครับสังเกตว่าครัวไม่อันนี้มากมายครับแล้วก็มีฟังก์ชันที่พร้อมที่จะต่อครัวด้านหลังนะครับท่านผู้ชม บ้านหลังนี้อย่างที่บอกครับท่านผู้ชมครับหน้ากว้าง 10 เมตร 50 ครับลึก 12 เมตร 50 ครับ พื้นที่ใช้สอยประมาณ 130 ตารางเมตรครับท่านผู้ชมครับงบประมาณตอนนั้นอย่างที่บอกคือ 1.66 ล้านนะครับท่านผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาเราได้ที่เบอร์ 0637899666 ครับผม 0637899666 ครับบ้านหลังนี้ครับนี่คือสีวิยคูครับเบอร์ 135-2 ครับสีเทาแบบนี้นะครับตัวตัดล่างเข้มๆนั่นคือเบอร์ 135-5 นะครับผมด้านในบ้านคือเบอร์ 135-1 ครับท่านผู้ชมท่านไหนคือสนใจก็แวะที่ช็อปเบเยอร์ได้เลยครับหลังคาเทาปีกนกนางนวลครับจากโฮมวันศรีสะเกษนะครับพวกกระเบื้องพวกอะไรต่างๆพวกสีก็จากโฮมวันศรีสะเกษท่านใดที่อยู่ใกล้ๆครับก็แวะที่ช็อปโฮมวันได้เลยนะครับผม คลิปนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะครับขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมของเราเรามีแบบบ้านสวยๆดีๆมาแนะนำเราก็จะรีวิวให้ชมเรื่อยๆครับ ตั้งแต่ผมทำบ้านมาครับจะสังเกตว่ายุคหลังๆนะครับ ในฟังก์ชันหลังๆนี่ครับใหม่ๆต่อมานี่คือลูกค้าส่วนใหญ่จะทำบ้านไว้ครับนี่หลังนี้ก็เหมือนกันท่านผู้ชมทำบ้านแล้วไว้แล้วยังไม่มีเวลามาอยู่ส่วนใหญ่เขาทำธุรกิจที่กรุงเทพซึ่งหลายคนก็ planning ชีวิตเอาไว้ว่าเมื่อสักวันหนึ่งเมื่อปลดเกษียณแล้วหรือว่าเบื่อกรุงเทพแล้วก็จะมาอยู่บ้านเรานะครับช่วงนี้ก็เขามีแรง มีหาเงินได้อยู่ครับก็จะมาจ้างเราทำบ้านแบบนี้นะครับท่านผู้ชมเป็นคอนเซปที่มาแรงมากในช่วงนี้นะครับหรือว่าน้องๆหลายคนเด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะมาทำบ้านไว้แล้วก็แต่สังเกตอีกอย่างหนึ่งครับบ้านรุ่นใหม่ๆครับจะไม่ค่อยใหญ่มาก หลายๆคนก็คือแบบด้วยภาวะเศรษฐกิจหลายๆคนก็บอกว่าเบื่อการถูการทำความสะอาดและการดูแลรักษาครับผู้ชมเผื่อว่าเป็นไอเดียสำหรับท่านที่ตัดสินใจจะสร้างบ้านในเจนต่อๆไปครับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีครับ